รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก Log in เข้าสู่รายการ Technopolis มหานครอัจฉริยะทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ ท่านผู้ชมครับ ผมบอกตรงๆเลยครับว่าสัปดาห์นี้รายการ Technopolis ของเรานั้น มีเรื่องราวสาระความสนุกในแวดวงเทคโนโลยีที่ไม่ควรพลาดจริงๆเลยครับผมและน่าสนใจชวนคิด เริ่มต้นจาก Tech Story ของเราในวันนี้เลยครับผมแอปพลิเคชันที่เราจะพูดถึงชื่อว่า Whisper หรือกระซิบนั่นเอง ลองนึกถึงนะครับเวลาที่เราทำอะไรผิดหรือเรามีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในจิตใจเรา แล้วเราเราอยากจะต้องการบอกใครสักคนนึกถึงเวลาที่เราไปที่โบสถ์แล้วไปพูดกับบาทหลวงว่าบาทหลวงผมได้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ขอให้ท่านให้อภัยข้าด้วยอะไรอย่างนี้ปุ๊บก็เป็นเฉกเช่นเดียวกันกับแอปที่ชื่อ Whisper ครับแต่เรื่องนี้มันมีประเด็นครับ คงจะดีไม่เบานะครับ ถ้าเราสามารถระบายความเครียดที่อัดอั้นอยู่ในใจของเราออกมาได้ อย่างที่ผมบอกครับ บางครั้งเป็นเหมือนการเล่าบาปของเราให้ใครสักคนฟัง ซึ่งคอนเซปต์ของแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Whisper หรือเสียงกระซิบนั้น ก็ได้มอบโอกาสให้ผู้ใช้งานนั้น สามารถแชร์ความลับของตัวเองได้ ผ่านทางสังคมในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่เป็นแอปพลิเคชันนั่นเอง โดยที่ไม่ต้องกังวลครับ ว่าจะมีผู้อื่นรู้ว่าคุณเป็นใคร เพราะข้อมูลต่างๆ ทั้งชื่อจริงที่อยู่และข้อมูลส่วนอื่นๆนั้นจะถูกเก็บเป็นความลับ และใช้นามสมมุติแทนในสังคมของ Whisper ครับ แต่เมื่อวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมา Matthew Porcher และ Dan Ehrlich นักวิจัยจาก twelve Security บริษัทด้านรักษาความปลอดภัยโลกไซเบอร์แห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกา ได้ออกมาแฉผ่านสื่อและรายงานภาครัฐอีกด้วยว่า พวกเขาได้พบว่าแอป Whisper ได้เก็บข้อมูลผู้ใช้งานลงในฐานข้อมูลออนไลน์ โดยไม่มีการเข้ารหัสรักษาความปลอดภัย ทำให้ทุกคนครับสามารถ search ชื่อนามสกุลสมมติผู้โพสต์ และยังเจอข้อมูลส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นชื่อจริง ตำแหน่งที่อยู่ และอื่นๆครับ พูดอีกอย่างเลยครับก็คือความลับของคนจำนวนกว่า เก้าร้อย ล้านคนที่เคยใช้แอปนี้ตั้งแต่วันเปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบสี่ นั้น ถูกเปิดเผยทันทีว่าใครเป็นใครและโพสต์อะไรไว้บ้าง มาทาง Medical Lab เป็นบริษัทแม่ของแอป Whisper ที่ว่านี้ครับ ได้ออกมาแก้ต่างว่านี่เป็นความตั้งใจของบริษัท ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ผู้ใช้งานนั้นสามารถตั้งค่าเปิดปิดข้อมูลส่วนตัวได้ ไม่ใช่ความผิดพลาดของบริษัทครับ ว่ากันอย่างนั้นนะ หลังจากกลายเป็นประเด็นขึ้นมา เจ้าหน้าที่รัฐได้ทำหนังสือแจ้งต่อบริษัทแม่ของแอปพลิเคชันดังกล่าว ซึ่งบริษัทก็ได้ทำการแก้ไขทุกอย่างให้กลับมาเป็นปกติทันที เรื่องนี้ก็เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่ทำให้เรารู้ว่าในโลกออนไลน์ และในชีวิตจริงนะครับ ไม่มีสิ่งใดครับที่เป็นความลับตลอดไป จะว่าไปแล้วนะครับผมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความต่อเนื่องในเชิงความคิด เรื่องของการมีสติในการที่จะฝากข้อมูลข้อความหรือโพสต์อะไรก็ตามแต่สามารถไปพูดคุยกับผมต่อได้ที่แฟนเพจของเรานะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ที เค เอ็น ออนไลน์ ครับผม เรื่องต่อไปครับเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ครับ เป็นแคมเปญโฆษณาออนไลน์ที่เกิดขึ้นระหว่างอีเกียกับ พิซซ่าฮัทครับ บริษัท โอกีวี บริษัทโฆษณาชื่อดังสาขาฮ่องกง ได้คิดค้นแคมเปญการเปิดตัวสินค้าใหม่ของบริษัทอีเกียและพิซซ่าฮัทโดยทั้งสองบริษัทนี้นะครับได้ร่วมกันดีไซน์ซาวาโต๊ะกลมครับ โต๊ะกลมที่มีหน้าตาเหมือนกับที่กั้นหน้าพิซซ่าในกล่องพิซซ่า โดยเป็นขนาดที่สามารถใช้งานในการวางสิ่งของต่างๆได้จริง และมีการปั๊มตราของพิซซ่าฮัทไว้บนโต๊ะด้วย โดยภาพโฆษณาของแคมเปญนี้นะครับจะมาในรูปแบบของมินิมอลคล้ายกับการโปรโมทเฟอร์นิเจอร์ของอีเกียแบบปกติทั่วไป แต่จะเพิ่มความน่าสนใจด้วยการวางกล่องพิซซ่าหน้า meatball ของอีเกียลงบนโต๊ะซาวาและยังมีการวางโต๊ะซาวาที่จะมีลักษณะคล้ายโต๊ะจิ๋วในกล่องพิซซ่าวางทับไว้บนพิซซ่าอีกทีหนึ่ง ส่วนป้ายห้อยราคานั้นจะเป็นเบอร์โทรของร้านพิซซ่าฮัท และเมื่อลูกค้าสั่งซื้อโต๊ะซาวาจากอีเกียแล้ว ทางบริษัทนั้นจะทำการจัดส่งเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้ในกล่องพิซซ่าขนาดยักษ์ Tech Story ของเราเรื่องสุดท้ายในวันนี้นะครับ เดิมทีนั้นผมจะต้องพูดถึงเรื่องของบริษัทยักษ์ใหญ่หรือรัฐบาลโดนแฮกเกอร์แฮกเข้าไปใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมต้องพูดอีกทีแต่พูดอย่างนี้ครับ Tech Story ของเราในวันนี้เป็นเรื่องของแฮกเกอร์ที่ถูกแฮกอีกทีครับ อามิต เซอร์เปอร์ นักวิจัยด้านความปลอดภัยของ Cyber Reason ได้เปิดเผยรายงานค้นพบการโจมตีระหว่างแฮกเกอร์ด้วยกันเอง ผ่านเครื่องมือสำหรับแฮกที่ทางแฮกเกอร์นิยมใช้งานในการโจรกรรมข้อมูล Amit Serper ได้ค้นพบว่ามีแฮกเกอร์ได้โจมตีแฮกเกอร์รายอื่น ด้วยการใช้ประโยชน์จากความโลภ โดยได้วางกับดักซ่อนโทรจันเอาไว้ในตัว Crack หรือ Key Generators สำหรับปลดล็อกความสามารถของเครื่องมือแฮกเวอร์ชันทดลองใช้ให้เป็นเวอร์ชันเต็มได้โดยไม่ต้องจ่ายเงิน แฮกเกอร์ที่ไม่ระวังตัวโหลด crack ไปใช้ จะถูกโจมตีด้วย Remote Access Trojan ทันที และเมื่อเครื่องมือแฮกถูกเปิดขึ้นมาเมื่อไหร่ แฮกเกอร์ผู้วางยาก็จะสามารถเข้าถึงข้อมูลในคอมพิวเตอร์ของแฮกเกอร์ที่เป็นเหยื่อได้อย่างสมบูรณ์แบบ ความน่ากลัวของมันนั้นยังไม่จบแค่นี้ หากแฮกเกอร์ใช้เครื่องมือแฮกที่มีโทรจันนี้แฝงอยู่ในแฮกเหยื่อรายอื่นได้สำเร็จ แฮกเกอร์คนที่วางกับดักเอาไว้ก็จะสามารถเข้าถึงข้อมูลในเครื่องเหยื่อได้ด้วยเช่นกัน โทรจันตัวดังกล่าวนี้มีชื่อว่า เอ็น เจ แรท ที่มีความสามารถในการอนุญาตให้ผู้โจมตีนั้นเข้าถึงไฟล์ในระบบได้ทั้งหมด รวมถึงบัญชี รหัสผ่าน ไมค์และเว็บแคม อย่างไรก็ตามนะครับ ยังไม่มีข้อมูลว่าแฮกเกอร์รายใดคือผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ เรื่องสนุกๆ แบบนี้ของเทคโนโลยีจากทั่วทุกมุมโลกนั้นสามารถแชร์กันได้โดยเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เค เอ็น ออนไลน์ ดอท คอม และแฟนเพจ TKN Online เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าช่วง Future Tech นะครับ เรามีgadget สุดๆ ที่จะมามอบให้กับท่านผู้ชม โดยเฉพาะชาวเกมเมอร์ครับ ถึงเวลาต้องออกกำลังกายกันแล้วครับ สักครู่เดียวครับ เข้าสู่รายการด้วยการปรบมือดัง ๆ กันต่อให้กับทาง Adidas และทาง อี เอ ครับผม เพราะว่าวันนี้ทั้งสองเจ้าได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันทำให้เกิดปรากฏการณ์สำหรับเกมเมอร์ในการออกกำลังกายเพื่อแลกไอเทมได้ด้วยใน FIFA Mobile ครับ ยอดมากครับ
All right, sitting down now. Right.
Adidas ประกาศเปิดตัว Adidas จี เอ็ม อาร์ เซ็นเซอร์และพื้นรองเท้าที่สามารถนำไปใส่ไว้ในรองเท้า เพื่อให้ตรวจจับการเคลื่อนไหวได้ อุปกรณ์ดังกล่าวได้แรงขับเคลื่อนจาก Project Jacquard ของ Google ที่ได้เชื่อมต่อกับเสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่ได้ ซึ่งตอนนี้เสื้อผ้าที่เป็นที่รู้จักกันดีว่าใช้อุปกรณ์ตัวนี้อยู่คือ Smart Jacket ที่เราเคยนำเสนอไปแล้ว ซึ่งจะคอยส่งเสียงเตือนเมื่อมีอันตรายหรืออยู่ห่างจากมือถือ ซึ่ง Adidas จี เอ็ม อาร์ นี้นะครับจะสามารถวัดจำนวนการเตะ แรงเตะ ระยะทางและความเร็วได้ จากฟังก์ชันดังกล่าวที่ว่านั้นดูดีมีประโยชน์มากเลยทีเดียวกับเหล่านักเตะทั้งหลาย ถ้าว่าอุปกรณ์ชิ้นดังกล่าวนั้น กลับมีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้เล่นเกม FIFA Mobile Ultimate Team ที่มีอยู่ใน iOS และ Android และเมื่อสามารถทำภารกิจท้าทายและสะสมความสำเร็จได้ตามที่กำหนด ก็จะได้รับรางวัลในเกมอาทิเหรียญและ Skill Boost ใครที่สนใจเป็นเจ้าของเซ็นเซอร์ดังกล่าว สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้บนหน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ Adidas และสาขาที่ร่วมรายการ ราคาหรอครับ ยี่สิบเก้าจุดเก้าห้า ปอนด์สเตอร์ลิง หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาท Technopolis มหานครอัจฉริยะ ณ วินาทีนี้นะครับ ขอต้อนรับน้องสุดรักของผมนะครับ ที่จะมาแนะนำนวัตกรรมอีกชิ้นหนึ่งให้ท่านผู้ชมในช่วง Future Tech ครับผม เชิญพบกับ พี เค
คุณผู้ชมครับ ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้มันยังไม่ค่อยน่าไว้ใจสักเท่าไหร่นะครับออฟฟิศหลายที่ไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือว่าใหญ่เนี่ยเขาก็ปล่อยให้พนักงานของเขาเนี่ย work from home หรือว่าทำงานที่บ้าน ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่ขนงานมาทำที่บ้านเหมือนกัน แต่ช่วงนี้เป็นช่วงเขาเรียกว่ายุคของดิจิทัลแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเทคโนโลยีที่อำนวยความสะดวกสบาย สามารถขนงานมาทำที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ครับ อย่าง printer เอช พี Smart Tank เนี่ยซึ่งผมมี หนึ่ง ตัวที่บ้านและอีกหนึ่งตัวที่ออฟฟิศนะครับทำให้ผมกับลูกน้องเนี่ยทำงานสะดวกง่ายมากยิ่งขึ้น ก็เพราะเขามีขนาดเล็กและน้ำหนักเบา สามารถวางใช้งานได้ทั้งที่ออฟฟิศขนาดกลาง ขนาดเล็กแบบ เอส เอ็ม อี และที่บ้านได้แบบไม่เกะกะเลยนะครับ เหมาะมากทั้งที่ไว้ทำงานแบบผม หรือจะไว้สำหรับนักศึกษาที่ช่วงนี้ต้องเก็บตัวอยู่กับบ้าน แล้วทำรายงาน หรือต้องปริ้นเอกสารอ้างอิงจำนวนมาก เพราะปรินเตอร์รุ่นนี้ช่วยให้เราประหยัดไปได้เยอะเลยเลยครับ เครื่องนี้เขาติดตั้งแท้งหมึกสำหรับพิมพ์มาให้แบบนี้เลยเลยครับ ซึ่งแตกต่างจากเครื่องพรินเตอร์ inkjet ทั่วๆไปที่เป็นตลับหมึกทำให้เราสามารถใช้งานพิมพ์สีได้สูงสุด แปดพัน แผ่น ส่วนขาวดำก็สูงสุดได้ หกพัน แผ่นครับ ซึ่งจำนวนที่พิมพ์ได้เนี่ยก็เป็นไปตามมาตรฐานการทดสอบ ไอ เอส โอ ทับ ไอ อี ซี สองสี่เจ็ดหนึ่งสอง ครับ นี่คือมาตรฐานสากลที่เขาใช้วัดกันนั่นแหละ แน่นอนครับ สีไหนที่คุณใช้เยอะ สีนั้นก็ย่อมหมดก่อน แต่พอเปลี่ยนเป็นแบบแท้งแบบนี้แล้วก็คุณก็ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ เหมือนแบบตลับครับ ลองคิดดูนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราใช้เครื่องแบบตลับ หลายคนก็แอบไปติดตั้งแท้งทางด้านนอก ถึงแม้จะเสี่ยงเครื่องพังแต่มันก็ประหยัดกว่า อันเนี้ยผมเข้าใจ แต่ เอช พี Smart Tank นี้เขาคิดมาให้แล้วยังไงล่ะครับ พูดถึงความประหยัดนี่ถ้าผมบอกไปจำนวนแผ่นไปหลายๆคนนะอาจจะยังมองไม่เห็นภาพ แต่ถ้าเราลองไปกดเครื่องคิดเลขดูแล้ว จะรู้ทันทีนะครับว่าจำนวนการพิมพ์ที่ได้หารด้วยราคาหมึกแล้วเนี่ยตกแผ่นหนึ่งแค่ ยี่สิบ สตางค์เท่านั้นเอง ถูกมาก คราวนี้เรามาดูเรื่องความคมชัดและคุณภาพกันดีกว่า พรินเตอร์ตัวนี้สามารถพิมพ์ได้ละเอียดสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย ดี พี ไอ เลยละครับ และดูนี่ครับ ผมสั่งให้พิมพ์ภาพนี้แบบไม่มีขอบกระดาษก็ได้นะ สังเกตได้เลยว่าภาพไม่มีตกขอบ แล้วสีเนี่ยก็ยังชัดเจนอีกด้วย อย่างที่ผมบอกนะครับ ในยุคดิจิทัลแบบนี้ และสถานการณ์แบบนี้การใช้เทคโนโลยีในการทำงานเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการทำงานแบบออนไลน์หรือ ไอ โอ ที นี่เลยครับ ผมก็มีแอปพลิเคชันที่เอาไว้ใช้กับ เอช พี Smart Tank นั่นคือ เอช พี Smart แอปพลิเคชัน เอช พี Smart นี้นะครับ จะช่วยให้เราสามารถพิมพ์ภาพที่เก็บไว้บนคลาวด์อย่าง Facebook ไอ จี Dropbox และ Google Photo ได้ง่ายๆ แค่ต่อ Wi-Fi วงเดียวกับเครื่องพรินเตอร์ของเราเนี่ย ก็สามารถสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้ทันที แอปนี้ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android ครับ สามารถสมชื่อไหมล่ะ แต่ถ้าคุณยังคิดว่าไม่ ผมมีเด็ดกว่านี้อีก ถ้าเกิดคุณอยู่ในสถานที่ที่ไม่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi เดียวกันได้ เครื่องนี้เขารองรับ AirPrint ใน iPhone ครับ การใช้งานก็ง่ายๆ แค่เปิดรูปบน iPhone แล้วไปที่คำสั่งส่ง เลือก Print แล้วเลือก เอช พี Smart Tank แค่นี้ก็สั่ง Print ได้ทันที ส่วน Android ก็สั่งผ่าน Google Cloud Print สองจุดศูนย์ ผ่านเซิร์ฟเวอร์ของ Google จากที่ไหนก็ได้ครับ พูดถึง เอช พี Smart Tank แล้วเนี่ย ความ smart ที่ต่างจากเครื่องอื่นย่อมมีอยู่แน่นอนอ่ะไหนๆพูดถึง Wi-Fi แล้ว สำหรับ เอช พี เครื่องนี้สามารถเชื่อมต่อการทำงานแบบไร้สายได้แบบ Dual Band รองรับทั้งคลื่นความถี่แบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถเชื่อมต่อการใช้งานได้แบบไม่สะดุด เพราะถ้ามีช่องสัญญาณไหนหนาแน่นมากๆ ก็เราสามารถหนีไปใช้ช่องสัญญาณอื่นๆ ได้เช่นกันครับ ความ smart ของ เอช พี Smart Tank หกหนึ่งห้า Wireless All-in-One ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับ ขึ้นชื่อว่า All-in-One แล้วเนี่ย เจ้าเครื่องนี้มันต้องทำอะไรได้มากกว่าพิมพ์เอกสารอย่างแน่นอน เพราะ เอช พี Smart Tank หกหนึ่งห้า Wireless All-in-One เนี่ย ยังทำได้ทั้งสแกนเอกสารที่ความละเอียดสูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อย ดี พี ไอ และสั่งถ่ายเอกสารได้สูงสุดถึง เก้าสิบเก้า แผ่นต่อครั้ง ที่ความละเอียดสูงสุด หกร้อย ดี พี ไอ ครับ และกระซิบบอกตรงนี้ด้วยว่า เอช พี เค เอส พี รับประกัน สอง ปีครับ บริการฟรีถึงที่ทั่วไทยสบายใจกว่า ข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมผมฝากลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ ส่วนตอนนี้ขออนุญาตไป work from home ต่อดีกว่าครับ
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
เรื่องการเงินอ่ะเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องวางแผนครับ คนที่ไม่ได้วางแผนการเงิน แสดงว่าเขาวางแผนแล้วว่าจะอยู่อย่างตามมีตามเกิด ผมอะน่าจะเป็นกลุ่มที่อายุใกล้ๆกับน้องๆจบใหม่ ค่าเฉลี่ยแต่ก่อนของคนที่เป็นหนี้เขาเรียกว่าหนี้ท่วมหัว คือเป็นหนี้จนไม่สามารถจ่ายได้แล้วอะคืออายุประมาณ สามสิบห้า ครับ ถึงจะมีเหตุการณ์นี้ แต่เดี๋ยวนี้อายุแบบนี้มันลดลงมาเหลือแค่ ยี่สิบ ปลายๆเท่านั้นเอง คือผมเล่าเรื่องวงจรอุบาทของการเป็นหนี้นิดนึงนะครับ ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าปกติแล้วคนเราเรียนจบมาใช่ไหมก็จะเริ่มทำงาน พอเริ่มทำงานเนี่ยจะเริ่มมีบัตรเครดิตครับ หรือว่าเริ่มอยากได้ของที่ตัวเองซื้อไม่ได้ เงินเดือนเราอาจจะหมื่นห้าสองหมื่นอยากได้ของสามหมื่นสี่หมื่นเช่นโทรศัพท์เครื่องใหม่ เราจะเริ่มเป็นหนี้นะครับ เราอาจจะเริ่มเป็นหนี้จากการที่มีบัตรเครดิตนี่แหละใบเดียวนะครับใบเล็กๆใบเดียวรูดซื้อของที่มันเกินตัว เสร็จปุ๊บเราจะจ่ายไม่ไหว พอเริ่มจ่ายไม่ไหว ก็เปิดบัตรใบที่สองเพื่อรูดเงินใบที่สองเอามาจ่ายบัตรแรก แล้วใบที่สองก็จะไม่มีจ่าย ก็จะเปิดบัตรที่สามแล้วก็เอามาจ่ายบัตรที่สองทีนี้เขาจะเริ่มเจอปัญหาละว่าเขากู้เงินไม่ได้ เพราะเครดิตเขาไม่ดี จ่ายหนี้ไม่ครบ จ่ายหนี้ไม่เต็ม ทุกวันนี้คนหลายคนที่เช่าบ้านอยู่เขาไม่ได้ไม่อยากซื้อนะฮะเขาซื้อไม่ได้เพราะกู้เงินไม่ได้นั่นเอง ก็เลยอยากจะบอกน้องๆก่อนว่าวันนี้กำลังจะเรียนจบ เรายังเป็นคนที่ขาวสะอาดอยู่ ยังไม่เคยเป็นหนี้ใคร ไม่มีคนมาตามทวงหนี้ วันนี้วางแผนการเงินให้ดีจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ถามว่าเริ่มวางแผนยังไงอะ คำตอบเนี่ยง่ายมาก คือถ้าเริ่มวางแผนทางการเงิน คือต้องรู้ก่อนว่าอยากจะวางแผน แต่ก่อนเนี่ยเราจะคิดว่าเงินออมเป็นเรื่องไม่จำเป็น เหลือก็ค่อยออม ซึ่งความคิดแบบนี้ผิดมหันต์เพราะสุดท้ายคุณจะไม่มีทางเหลือ หลายคนนะครับคิดอย่างนี้ เดี๋ยวเงินเดือนเหลือค่อยออม ผ่านมาปีหนึ่งได้ออมบ้างยัง ยังเลยไม่เหลือสักเดือนเลยถูกปะแต่ว่าการวางแผนทางการเงินที่ดีคือ เงินนะครับอยากจะออมเท่าไหร่ตัดไปเลย สุดท้ายเราเราเห็นเงินแสนได้แล้วเรื่อยๆมาเราเห็นเงินล้านได้จากจากเงินที่เราตัดก่อนใช้ เราโชคดีที่อยู่ในประเทศไทยที่คนที่เขา มีหน้าที่ตรงนี้เขาทำงานอย่างเต็มที่เพื่อเพื่อให้ความรู้เราอะหน่วยงานที่ช่วยตรงนี้เต็มๆเนี่ยผมว่าคือตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับถ้าอยู่กรุงเทพว่างๆแวะมาที่ห้องสมุด ห้องสมุดของตลาดหลักทรัพย์ได้ มีพิพิธภัณฑ์นะฮะเราเดินเข้าไปเนี่ยเอาเดินแบบแบงค์ๆเลยนะแบบไม่รู้เรื่องเลยนะเรื่องการเงินรู้แต่ผมเก็บเงินได้เดือนละ ห้าพัน อ่ะเอาเริ่มจากแค่ ห้าพัน ก่อนก็ได้นะครับเดินเข้าไปที่ห้องสมุดนะครับหรือว่าเข้าเว็บตลาดหลักทรัพย์ก็ได้นะแล้วก็ไปลองเปิดดูเขาจะเริ่มอธิบายตั้งแต่ว่าเงินฝากข้อดีคืออะไรข้อเสียคืออะไรหุ้นคืออะไรข้อดีข้อเสียคืออะไรกองทุนล่ะคืออะไรตราสารหนี้คืออะไรคนที่เขาวางแผนการเงินเนี่ยคนที่เขาเอาเงินไปลงทุนต่างๆเขามีเป้าหมายเดียวคือเขาต้องการมีเงินเท่าไหร่เพราะถ้าสมมติวันนี้เราบอกว่าจะเก็บเงินยังไงก็ได้ให้ได้เยอะที่สุดมันจะไม่มีเป้าหมายมันจะไปไม่ถึงสักทีนะสมมติวันนี้น้องๆทุกคนเรียนจบมาผมลองแนะนำก่อนลองตั้งใจว่าเก็บเงินยังไงก็ได้ให้ได้แสนหนึ่งถูกไหม สมมติน้องบอกว่าโอเคเงินเดือนหมื่นห้าผมเก็บเลยครับพี่ห้าพันเราจะพบว่าเราเก็บแค่ยี่สิบเดือนเองนะถูกปะแค่ปีกว่าๆอันนี้ยังไม่รวมว่าโบนัสที่ได้มานะครับยี่สิบเดือนเราจะมีแสนหนึ่งทีนี้สมมติเราตั้งเป้าแล้วงั้นถ้ามีล้านหนึ่งทำยังไงนะพอเริ่มมีล้านหนึ่งอ่ะเราจะบอกว่าถ้าเก็บเงินเดือนละ ห้าพัน ต่อไปเนี่ยก็อาจจะเก็บสักสมมติสมมติว่าสิบปีนะแต่ถ้าสมมุติว่าอันนี้คือการเก็บแบบเก็บเฉยๆเก็บผ่านเงินออมทรัพย์แต่ถ้าเราบอกว่าเก็บ ห้าพัน เท่าเดิมอ่ะทุกเดือนนะแต่ไม่ได้เป็นเงินฝากอย่างเดียวเอาไปลงกองทุนลงหุ้นได้ไหมลงหุ้นทั่วไปครับเราเช่นเราเอาหุ้นไปลงเอาเงินไปลงหุ้นบริษัทหนึ่งบริษัทนั้นเขาทำกำไรได้เขาให้ปันผลออกมาบริษัทนั้นเขาเติบโต เราก็กำไรจากหุ้น แทนที่เราจะเก็บเงิน ห้าพัน นะครับ แล้วออมไป สองร้อย เดือนถึงจะมีเงินล้านนะ เราอาจจะเหลือแค่ประมาณร้อยกว่าเดือนก็จะมีเงินล้านได้ เพราะเงิน ห้าพัน ที่เข้าไปมันเอาไปลงทุน ลงทุนปุ๊บจาก ห้าพัน มันงอกไปเป็น หกพัน เป็น เจ็ดพัน สุดท้ายมันทวีคูณเข้าไปครับ เขาเรียกว่าทบต้นทบดอก เราจะไปถึงเงินล้านอะก่อนเพื่อน ฉะนั้นกลับมาตอบคำถามคือ เรื่องวางแผนการเงินจำเป็นต้องลงทุนไหม การลงทุนหรือว่าการเล่นหุ้นเล่นกองทุนเนี่ยเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้เราวางแผนการเงินไปถึงเป้าหมายเร็วขึ้นมากกว่า
ขอบคุณ StarTech นบเป็นอย่างมากนะครับ ด้วยความหวังดีและพันธกิจอย่างต่อเนื่องของคุณนบ ซึ่งเป็น Stellar Winner ของเราจาก StarTech ในปี สองพันสิบแปด นั้น มาถ่ายทอดความรู้ให้ท่านผู้ชมรู้เท่าทันเรื่องของ FinTech โดยเฉพาะสำหรับเยาวชนที่จะต้องเริ่มต้นในการบริหารจัดการเรื่องการเงินของตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆครับผม แล้วมาต่อกันที่ช่วงนี้ครับ นี่คือไฮไลท์ของรายการของเรา ดี Tech ประจำสัปดาห์นี้ครับ คืออะไรล่ะครับ Smart Glue นักวิจัยจากมหาวิทยาลัย เอ็ม ที ยู ได้คิดค้นนวัตกรรมใหม่ที่มีชื่อว่า Smart Glue หรือกาวอัจฉริยะ โดยเขาได้แนวคิดเรื่องนี้มาจากประสบการณ์ตรงที่เขามักจะประสบปัญหากับการใช้งานผ้าปิดแผลหรือพลาสเตอร์ที่เมื่อลอกออกนั้นมักจะดึงขนบริเวณใกล้กับแผลหลุดออกมาด้วย นอกจากนี้ยังทิ้งรอยกาวเหนียวๆเอาไว้ให้หงุดหงิดอีกต่างหาก ด้วยเหตุนี้นะครับลีจึงได้เกิดแนวคิดในการประดิษฐ์กาวชนิดใหม่สำหรับพลาสเตอร์ปิดแผลที่มีความเหนียวติดทนกันน้ำได้และไม่สร้างความลำบากหรือทิ้งความเจ็บปวดไว้หลังจากการลอกทิ้งขึ้นมา แรงบันดาลใจเหรอครับ มาจากเมือกใต้เท้าของหอยแมลงภู่ครับ ซึ่งเขาจะมีความเหนียวและใช้งานได้ดีในพื้นที่ใต้น้ำ จากนั้นก็ได้ทำการสังเคราะห์สารดังกล่าวขึ้นมาใหม่ ในลักษณะที่ใกล้เคียงกับเมือกใต้เท้าของหอยแมลงภู่ที่สามารถนำเอาไปใช้งานเพื่อติดกับสิ่งของอื่นๆ คล้ายกาวนั่นเอง และได้ทดลองนำไฟฟ้ามาใช้งานร่วมกับสารดังกล่าว เพื่อที่จะคลายความตึงเหนียวของกาวลง ลีได้ร่วมมือกับเซเลแอครัมบุยัน นักศึกษาปริญญาเอกวิศวกรรมชีวการแพทย์ในการที่จะพัฒนาประสิทธิภาพของกาวชนิดนี้ โดยทางบุยันนั้นได้นำเอาแร่ไทเทเนียมและแพลทินัมมาใช้เพื่อการทดลองปฏิกิริยากับกระแสไฟฟ้า ผลการทดลองในขั้นตอนนี้พบว่าเมื่อมีกระแสไฟไหลผ่านสายไฟฟ้าที่เชื่อมต่อไปกับกาวนั้น ก็จะทำให้ความเหนียวของกาวนั้นอ่อนลง และเมื่อกระแสไฟฟ้าสูงมากพอก็จะทำให้ละลายได้ อย่างไรก็ตามนะครับ ขอบเขตของการวิจัยในครั้งนี้นะไม่เพียงตั้งใจจะพัฒนาเพื่อใช้กับพลาสเตอร์ปิดแผลเท่านั้น เขาสามารถนำไปปรับใช้และต่อยอดในการใช้งานได้อีกหลายประเภทมาก ซึ่งก็น่าจะใช้ประโยชน์จากเจ้า Smart Glue นี้ได้แน่นอน ผ่านไปแล้วครับ สามสิบ นาทีครับผม เรื่องราวที่เราได้นำเสนอไปมีอะไรบ้างท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับทำไมนะครับผมถึงบอกว่า Technopolis มหานครอัจฉริยะนั้นจะเต็มไปด้วยสีสันและเรื่องราวของแวดวงเทคโนโลยีในทุกรูปแบบ ก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ติดตามได้แชร์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เค เอ็น ออนไลน์ ดอท คอม และแฟนเพจ TKN Online วันนี้มหานครอัจฉริยะลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่เสาร์หน้าทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ วันนี้ลาไปก่อนครับ Log out สวัสดีครับ